ยิ่งนอนยิ่งผอม นอนกินบ้านกินเมือง นอนเหมือนซ้อมตุย นอนเหมือนไม่ได้นอน ถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่ชอบนอน อย่าเพิ่งว่าเขานะครับ หรือแม้แต่ตัวคุณเองที่ชอบนอน ก็เอาคลิปนี้แท็กหาเพื่อนได้เลย เพราะพี่หมอบอยแค่อยากบอกว่ายิ่งนอนยิ่งผอมจริงครับ เพราะฉะนั้นใครอยากผอมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่หมอบอยด้วยนะครับ คลิปนี้ถูกใจสายนอนที่อยากผอมแน่ๆครับ เพราะตอนเราหลับร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าเลปติน โดยจะส่งสัญญาณไปสมอง เพื่อควบคุมความอยากอาหาร และกระตุ้นการเผาผลาญ โดยการนอน 1 ชั่วโมง จะเผาผลาญได้ประมาณ 50 แคลอรี่ แต่ถ้านอนหลับไม่พอคราวนี้ยุ่งแน่ๆ เพราะร่างกายจะกระตุ้นฮอร์โมนที่ทำให้อยากอาหาร หิวและกินเยอะไม่รู้ตัว ทางที่ดีเข้านอนให้ไว และนอนอย่างมีคุณภาพ วันละ 6-8 ชั่วโมงก็ผอมได้ครับ แต่สำหรับบางอาชีพหรือบางคนที่ไม่สามารถนอนแบบมีคุณภาพได้ ยิ่งถ้าไม่สามารถควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายก็ต้องใช้ตัวช่วย โดยการฉีดกลูคากอนไลค์เพปไทด์และใช้ยาช่วยการเผาผลาญฟีนอกซีโคลีนเพื่อการเผาผลาญที่ดีขึ้นเพียงแค่นี้เราก็ผอมได้แล้วครับ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมาปรึกษาพี่หมอบอยได้ที่นวธานีคลินิกครับผม